เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีร่มรื่น พื้นที่กว้างขวางครับ มีพื้นที่ถึง สาม งานกับอีก สี่สิบห้า ตารางวา ตัวบ้านกว้างๆนะครับ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และก็ห้องโถงขนาดใหญ่ เป็นที่โล่งครับ สามารถกั้นเป็นห้องเพิ่มเติมได้อีก อยู่อาศัยก็เหมาะครับ ทำธุรกิจการค้าขายของก็ได้ สะดวกสบายเลยทีเดียวครับ เดินทางสะดวก อยู่อาศัยได้ ค้าขายเหมาะครับ มีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ติดถนนเดินทางสะดวก อยู่ใกล้วัดหนองหลวงดอนแร่ครับ เกือบถึงวัดถ้ำกุญชรนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านสนใจติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมก็ได้ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงเข้าไปได้นะครับ หลังนี้เจ้าของขายเพียง หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมอยู่พื้นที่กว้างๆนะครับ จังหวัดราชบุรี สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ